กับสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ข้าพเจ้าจะมาสรุปธรรมะตอนที่ 84 เรื่องแก้กรรมที่เกิดจากเผ่าพันธุ์ การที่มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ถ้าหากว่าเราได้ผลกระทบบางอย่าง ซึ่งเป็นกรรมที่เป็นเผ่าพันธุ์กระทบมา เช่นมนุษย์ที่ได้ร่วมกรรมในคราวครั้งนี้ที่มีโรคระบาดขึ้น เราจะแก้ไขยังไงบ้างเจ้าคะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมดังต่อไปนี้ ทุกคนเอ๋ย กรรมที่จะต้องรับเป็นเผ่าพันธุ์ในรอบนี้ เป็นผลกรรมที่ทำมาในกาลก่อน เมื่อผลมันเกิดขึ้นแล้ว บุคคลผู้มีปัญญา บุคคลผู้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง จึงจะสามารถแก้ไขไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ ทุกคนเอ๋ย ฉะนั้น การแก้ไขสิ่งที่มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์นั้น เป็นสิ่งที่ควรฝึกฝนจิตให้ดีเสียก่อน ขั้นที่หนึ่ง ในการแก้ไข ควรที่จะเริ่มต้นด้วยตัวของเราเอง ให้มองดูตัวเองว่าพอที่จะทำอะไรได้บ้าง ที่เป็นประโยชน์ที่เป็นสิ่งดีตามกำลังของตน เช่น บุคคลที่เป็นนักบวช นักบวชนั้นต้องทำอะไรบ้างในสถานการณ์บ้านเมืองวิกฤต นักบวชควรวางใจยังไง ให้เป็นที่พึ่งให้กับบุคคลที่ต้องการกำลังใจ กับบุคคลที่ต้องการพลังงานบวกจากในตัวของเรา เราก็จะคิดดีทำดีพูดดี เราก็ควรเข้าสู่การบำเพ็ญภาวนา ทำจิตใจของตนให้สงบ ทำหน้าที่ของนักบวชให้สมบูรณ์ หรือเช่นหมอ เช่นพยาบาล เราพอจะช่วยเหลืออะไรพอทำอะไรได้บ้าง เราก็ทำหน้าที่ของเราให้มันดี ทำตามกำลังที่เราจะทำได้ หรือสมมุติว่าเราเป็นคนมีฐานะดี การงานการเงินดี มั่นคง เราก็ควรบริจาคเงินทองเพื่อที่จะไปช่วยในสิ่งที่ขัดสน ค้ำหนุนให้ประเทศชาติบ้านเมืองดำเนินไปได้ สมมุติเราเป็นประชาชนทั่วไป เราก็ควรทำหน้าที่ของประชาชนให้ดีก็พอ ก็คือการที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ทำให้สังคมเดือดร้อน ฉะนั้นวิธีที่จะแก้ไขเคราะห์กรรม เป็นของเผ่าพันธุ์ เช่นในคราวครั้งนี้มีโรคระบาด สามารถที่จะแก้ไขและมองดูตัวเราเอง ว่าเรามีอะไรที่จะพอทำได้บ้าง กรรมใดๆของเผ่าพันธุ์ก็ตาม ทุกคนนั้นควรใช้ตนเป็นหลัก ให้เริ่มต้นเราเสียก่อน เช่นการที่ดวงจิตทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิด จมอยู่ในทะเลทุกข์นี้ ทุกคนจะต้องเผชิญกับเคราะห์กรรม มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์แห่งดวงจิต เวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จบ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เลยเลือกที่จะทำความดีที่ตนเสียก่อน สะสมความดีมากและตรัสรู้เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วจึงประกาศธรรมเพื่อช่วยมนุษย์ กอบกู้ดวงจิตทั้งหลายสู่แดนนิพพาน ทุกคนเอ๋ย การที่สิ่งใด สิ่งหนึ่งทำเพื่อส่วนรวมหรือคนในกลุ่ม มักมีการเกี่ยงกันเพ่งโทษกัน มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง มีแต่จะเสียเวลาสร้างความแตกแยก และเห็นแก่ตัว ฉะนั้นสิ่งแรกคือ เริ่มที่ตัวเราก่อน เมื่อเราทำจนเป็นตัวอย่างที่ถูกต้องแล้ว ก็จะมีบางกลุ่มบางคนที่เขานั้น ปรารถนาที่จะทำตาม เราจึงสามารถชี้ทางบอกทางให้เขาเหล่านั้นทำตามได้ ขั้นที่สอง ในสิ่งที่ควรทำคือ การเผยแผ่ในสิ่งที่เราทำ ที่ดีที่ถูกต้องที่ได้ผลแล้วให้กับบุคคลที่เหล่านั้นตั้งใจทำความดี แล้วถ้ามีคนทำตามจำนวนมากๆ ประโยชน์อันสูงสุดก็จะเกิดขึ้นมากเท่านั้น ขั้นที่สาม คือการที่เราได้ช่วยกันทำความดีแล้ว ช่วยกันเผยแผ่ทำความดีออกไป ใจของเราก็จะตั้งมั่นอยู่ในความตื่นรู้ รู้ตื่น เข้าใจในสัจธรรมของกฎธรรมชาติในวัฏสงสารนี้ คือผลของมันจะเป็นอย่างไร ให้เห็นเหตุนี้เป็นกฎธรรมชาติ ฉะนั้นเราก็จงรู้จักปล่อยวาง รู้เห็นตามเหตุ แก้ไขได้แค่ไหนก็ยอมรับมัน กราบ